สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูพี่ติ๊กนะคะ เขาจะขุดหลุมทำอะไร ขุดหลุมทำอะไรอะคะ
ปลูกถั่วฝักยาวครับ
นี่ยังก่อ
ปลูกถั่วฝักยาวครับผม
อ๋อ
ปลูกถั่วฝักยาวผมจะปลูกเป็นแนวยาวแบบนี้เลย
อืม
นะครับสองฝั่ง แล้วก็จะใช้ เชือก ขึง สองฝั่งให้เป็นเหมือนตะข่าย แล้วก็ให้ต้นถั่วมัน ยาวเป็นเวลาลูกมันออกมันจะหย่อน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 ลงมาตรงกลางนะครับเดี๋ยวคอยติดตามอันนี้เพิ่งขุดหลุมปลูกนะครับ คอยติดตามคลิป2 3 4 5นะครับ
อ่า
อันนี้เพิ่งขุดหลุมมันแรกนะครับ
อ่า
นี่แล้วขุดหลุมเสร็จ ก่อนที่เราจะปลูกนะครับ เราก็ต้องเอาขี้วัวรองนะครับนั่นสอบขี้วัวของผม
ลองเยอะไหมคะ
ประมาณครึ่งถ้วยครับ ถ้วย ถ้วยไส้แกงนะครับ ครึ่งถ้วยผมเอิญพูดถือกันว่าจะให้เอิญถ้วยยังบุญ ประมาณครึ่งถ้วยนะครับหลุมละครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยไปนะครับ อันนี้ระยะนะครับ เราห่าง ผมจริงแล้วปลูกชิดตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผม ห่างไว้เพื่อรถไถเดินตามผมเข้าได้นะครับ รถไถเดินตามผมจะไถกบร่องเวลาถั่วมันโตนะครับ
อ่า
เวลาถั่วมันโต แล้วก็รถไถไถกบดินถมถั่วนะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวมาดูตอนปลูกอีกทีครับ
ค่ะตอนนี้ก็กำลังใส่
ขี้วัวครับขี้วัว
ปุ๋ยคอกนะคะ เป็นขี้วัว แค่ครึ่งถ้วยก็พอเนาะ ครึ่งถ้วยก็พอ ลองก้นหลุมนะคะ
ครึ่งถ้วยครับ
ครึ่งถ้วย ชุดทำสวนนะคะ โอ้โห เดี๋ยว ใส่ให้ทั่วเลยนะคะ ตัดไปตอนเอาเมล็ดมาลงเลยนะ
นี่นะครับหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมานำมาปลูกกันนะครับ ผมใช้ถั่วที่ปลูกนี่ครับยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อตาสอนแดงนะครับลำน้ำพอง ลูกก็จะขาวๆใหญ่ๆอวบๆหน่อยแถวบ้านผมเขาชอบกันแบบนี้นะครับ ลูกขาวๆอวบๆใหญ่ๆหน่อยนะครับ ยี่ห้อลำน้ำพองเอ้ย พันลำน้ำพองนะครับ ยี่ห้อสอนแดง ถ้าเจ้าของดูอยู่นะครับ ส่งสปอนเซอร์มาหน่อยครับ อันนี้ซื้อเองมาปลูกเองนะครับนี่ ซื้อเองปลูกเองทดลองเองนะครับแต่ว่าวิธีใส่ปุ๋ยก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าใส่ยังไงให้ปุ๋ยลูกตัวนี้มาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ นี่นะครับแกะถุงมาแล้วนะครับ หน้าตา เม็ด พันธุ์ถั่วของเราเป็นแบบนี้นะครับ ใส่หลุมละ 2-3 เม็ดนะครับ โอ้ยฟิวออก นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ3 เมล็ดหลังจากนั้นเราก็เขี่ยดินกบแค่นี้ อย่ากบเยอะนะครับ ถ้ากบเยอะถั่ว ไม่ออกครับ
จะงอกช้า
มันจะงอกช้านะครับ แค่นี้ครับ
หนาไปนะของพี่เองอะหนาไปนะ
ขออภัยนะครับ ใช้เท้า แค่นี้ นะครับ
โอเค เดี๋ยวไปทำให้เสร็จก่อนนะคะ
เดี๋ยวผมทำต่อให้เสร็จก่อนนะครับ
แล้วอย่าลืมรดน้ำนะคะอย่าลืมรดน้ำ
หลังจากปลูกเสร็จก็รดน้ำตามปกตินะครับแล้วเรามาดูตอนเม็ดถั่วขึ้นอีกทีนึงนะครับสำหรับ
เริ่มงอก
ไม่ <laughs> เม็ดถั่วงอกอีกทีนึงนะครับ ต้นถั่วงอกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก
ปลูกถั่วงอกคือถั่วฝักยาว
ก็ปลูกถั่วแต่ว่ารอมันงอก
เออ
ครับเราตัดมาวันที่14เลยนะครับ มาดูต้นถั่วงอกแล้วนะครับ อันนี้ถือว่างอกช้านะครับ ปกติรดน้ำ3 วันก็จะงอกแล้วนะครับ อันนี้ดูต้นถั่วครับ อันนี้ต้นถั่วงอกนี้ออกมา14 วันแล้วนะครับ ปกตินะครับ ถ้าอากาศปกตินะครับ ไม่ใช่หน้าหนาว แต่ตอนนี้มันคือหน้าหนาวนะครับ ต้นถั่วเลยก็เลยงอกช้านะครับ ต้นมันจะสั้นนะครับ ปกติต้นมันจะใหญ่กว่านี้แล้วนะครับ ยาวกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยไปในวันที่ 12 หลังจากงอกขึ้นมานะครับ ปกติก็ถ้ามันงอกปกติ3 วันมันจะงอกแล้วนะครับ แต่อันนี้เรา กี่วันมา 4-5 วัน กว่ามันจะงอกนะครับ แล้วมันก็โตช้านะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นนะครับ เราก็เลยใส่ปุ๋ยในวันที่ 12 ปกติวันที่ 10 มาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยยูเรียประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ใส่หลุมละครึ่งช้อนครึ่งช้อนไปนะครับ แล้วก็รดน้ำปกติทุกวันนะครับ นี่แล้วก็มาดูนะครับสำหรับคลิปนี้เรามา ดูวิธีการปลูกนะครับ แล้วก็อัปเดต ว่าต้นถั่ว10 กว่าวันเนี่ยมันต้นขนาดไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะจบเพียงแค่นี้นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเผื่อท่านจะไม่พลาดคลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการ ทำ ค้างนะครับของถั่วนะครับ จะทำแบบตะข่ายนะครับ ไม่ทำเป็นแบบเสาไฟ หรือจะทำแบบไหนค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องไปหาอุปกรณ์ก่อน <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ